สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์นะครับ วันนี้นะครับรถที่ผมจะมา Review เป็นเจ้า Fortuner นะครับ สามจุดศูนย์ V ปี สองพันหก นะ เป็นตัวนี้เลยนะครับ Gen หนึ่ง นะคันนี้อ่า เดี๋ยวเรามาดูออปชันของเขากันนะครับ ตัวไฟนะครับจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เนาะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ แบบนี้เลย ถัดมานะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับ จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขนาด สิบหก นิ้วนะครับ มาพร้อมกับตัวยางมิชลินนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้ อ่ารถคันนี้เป็นรถฝากขายเนาะ อ่า เพื่อนเจ้าของแต่เขาฝากขายมา เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในของเจ้าคันนี้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อ่ะ กุญแจนะครับ จะเป็นกุญแจ Immobilizer นะ อ่า ปลดปิดล็อกได้อย่างงี้ โอเคนะครับ รถคันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ จะอยู่ที่แสนเก้าหมื่นนะครับ อ่า ถัดมานะครับ ในส่วนของตัวแอร์นะครับ จะเป็น แอร์ แอร์อัตโนมัตินะครับ เครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัติเนาะ มาพร้อมกับจอแสดงผลดิจิตอลนะครับ แบบนี้เลย ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ รองรับ เอ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม นะครับ เอ็ม พี สาม ซี ดี รองรับหมดเลย บลูทูธก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ คันนี้ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ จะเป็นพวงมาลัยแบบ มัลติฟังก์ชันนะครับ สามารถเพิ่มเสียงนะครับ หรือว่าลดเสียงได้นะครับ จากตรงพวงมาลัยเลย เปลี่ยนคลื่นวิทยุก็ได้นะครับ อ่า ถัดมานะครับในส่วนของเกียร์นะครับ จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ มาพร้อมกับระบบขับสี่นะครับ ดี โฟร์ ดี นะครับ อ่า คันนี้มีให้ครบเลยเนาะ เป็นตัวท็อปเลยเนาะ อ่า แบบนี้เลย ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้นะครับ ยังมีกล้องมองภาพขนาดถอยหลังด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันนะครับ ว่าจะกว้างขวางขนาดไหนนะครับ ตามมาดูกันเลย นี่นะครับ คือในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ สามารถพับเบาะได้นะครับ แบบนี้เลย อ่า หรือจะพับอีก ระดับหนึ่งนะก็ได้ครับ step หนึ่งก็ได้ อ่าแบบนี้เลย สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากนะครับ อ่า รองรับผู้โดยสารได้เจ็ดที่นั่งเนาะ อ่า ผมลองนั่งให้ดูนะว่ามันกว้างขนาดไหนเนาะ อ่า กว้างมากเลยนะ นั่งสบายนะครับทีนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูข้างหลังกันนะครับ ว่าจะสวยหรือว่าจะกว้างขนาดไหนเนาะตามมาดูกันเลยครับ น่ะเป็นไงข้างหลัง นี่คือรถที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อ่า มาแบบนี้เลย สภาพเดิมๆเลยนะครับ แบบนี้ พับเบาะได้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ในส่วนของห้องเชื้อเพลิงเนาะรถคันนี้นะครับ จะเป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ อ่า เป็นดีเซลเนาะคันนี้ แต่ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ ว่าจะใหญ่ขนาดไหนหรือว่าเป็นยังไงเรามาดูเลยครับ อ่า มีฮูดให้ด้วยนะ อ่าแบบนี้เลย ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนาะ สามพัน ซีซี นะครับ เครื่องใหญ่มากเลยนะครับรถคันนี้ อ่า รถคันนี้นะครับ รูโคมทุกรูเนาะ อ่า สภาพนะครับ ใช้งานดีนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับ มีคนฝากขายมาเนาะราคาก็จะอยู่ประมาณ สามแสนปลายๆนะครับ หรือว่าใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาคุยกันได้เรื่องราคานะครับ แต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในการขับขี่กันนะครับ เดี๋ยวเราไป test drive กันนะครับ ว่าจะขับดีขับนุ่น หรือว่าช่วงล่างอัตราเร่งอะไรอย่างเงี้ยจะดีขนาดไหน เราตามมาดูกันเลยครับ ไปดูกัน โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในช่วงของการ test drive แล้วนะครับ ของเจ้า Fortuner สามจุดศูนย์ นะครับ ตัว ดี โฟร์ ดี นะครับ ขับสี่คันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของคนขับกันนะครับ ว่าช่วงล่างของเขาหรือว่าอัตราเร่งของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ระบบเบรกเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาถามคนขับกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมา อยู่ในช่วงทดลอง test drive นะครับ วันนี้นะครับเรามาเจอกับ Fortuner นะครับ เครื่อง สามพัน นะครับ เกียร์ automatic นะครับ แล้วก็ขับ สี่ นะครับ คันนี้
ช่วงล่างของเขาเป็นยังไงบ้างครับรถคันนี้
อ่าคันนี้นะครับผมมีความรู้สึกว่าขับอ่าไม่โคลงนะครับไม่โคลงแล้วก็รู้สึกว่าเกาะถนนเป็นอย่างดีนะครับ คันนี้ก็ ขับ ขับดีครับขับดีเครื่องก็แรงนะครับ
อ่า แล้วส่วนถัดไปในระบบของเรื่องระบบเบรกล่ะครับรถคันนี้
อ่าระบบเบรกคันนี้นะครับอ่าต้องบอกว่าความปลอดภัยก็แม่นยำครับ เวลาเราเบรกนะครับเรารู้สึกได้ว่า รถไม่สะบัดรถไม่ส่ายนะครับเวลาเบรกนะครับ ครับคันนี้
อันนี้คือเราทดสอบอัตราเร่งกันแล้วเนาะอ่า ดูนะครับอัตราเร่งเนาะเหยียบไปร้อยยี่แล้วนะจังหวะนี้
ครับ เข้าโค้งดีครับ ไม่มีโคลงนะครับ รู้สึกช่วงล่างแน่นนะครับเกาะถนนนะครับ
ขับออกต่างจังหวัดนี้น่าจะสบายเนาะคันนี้
สบายครับถ้าขับต่างจังหวัดนี้ครับยาวๆกดยาวๆได้เลยครับ
อ่าเป็นขึ้นเรื่องขึ้นชื่อแล้วของเจ้า
ครับ
Fortuner เนาะขับออกต่างจังหวัดนี้อันดับหนึ่งเลย
ใช่ครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับกับเจ้า เอ่อเขาเรียกว่ามีเดียของเจ้าคันนี้ที่มาแบบ gen แรกเลยเนาะแต่ว่าออปชั่นมีเดียของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคันนี้
อ่า ถ้ามองด้วยภายนอกนะครับมันก็ มันก็โอเคนะครับมีฟังก์ชันที่เราแบบว่ารับได้นะครับ แล้วก็ ระบบความปลอดภัยหรือว่าอัตราการเร่งหรือว่า ความปลอดภัยในการขับขี่นะครับก็ ก็มาครบนะครับ
อันนี้คือเราเคยขับ Fortuner มาก่อนหรือเปล่าครับ
อ่า ผมไม่เคยขับรถคันนี้มาก่อนนะครับไม่เคยขับแบบ Fortuner มาก่อนแต่ว่า ผมได้ลองขับดูแล้วนะครับคันนี้ก็ก็ชอบนะครับเพราะว่า ขับทางยาวๆนะครับหรือว่าออกต่างจังหวัดนะผมว่าสบายครับ
ไม่เหนื่อยใช่ไหมครับไม่ไม่เมื่อยเนาะ
ไม่เหนื่อยครับแล้วก็ขับง่ายแล้วก็นิ่มครับ
อ่า
ครับมีความรู้สึกว่าอุ่นใจครับกับรถคันนี้ ระบบเบรกดีครับเข้าโค้งเกาะถนน ครับ มีรู้สึกว่าสบายใจครับขับรถคันนี้
อ่าแล้วถ้าเกิดในส่วนคิดว่าในส่วนของห้องผู้โดยสารเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับความกว้างหรือว่าสบายไหมข้างหลังเนี่ย
อ่าถ้าเป็นบอกว่าในส่วนของเบาะนะครับหรือว่าที่นั่งของผู้โดยสารนะครับผมมองว่า มัน มันเหมาะกับเป็นครอบครัวครับ ครอบครัวขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ ผมว่านะครับ แล้วก็นั่งสบายไม่ต้องมานั่งอัดกันเบียดกันเวลาไปต่างจังหวัดไปเที่ยวกันไปแบบยกครอบครัว ผมว่าคันนี้โอเคมากครับ
อ่าสามารถใส่สัมภาระได้เยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับคันนี้ ถือว่าการใช้งานหรือว่าเอามาใช้สอยใน ครอบครัวนะครับ ผมว่าน่าคันนี้เหมาะสุดแล้วครับ
อ่ายกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยเนาะของ Fortuner เขา อ่า